สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอโปรเจกต์ AVR ครับ ผมทำเกี่ยวกับการผสมสี LED เป็นโคมไฟโดยใช้หลักการของพันวิทมอนนะครับ เริ่มมาจะเป็นสีแดงครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มสีเขียวขึ้นมา แล้วผสมสีแดง แล้วเพิ่มสีน้ำเงินตามมา จากนั้นก็ค่อยๆลดสีแดง ลงจนหมด แล้วลดสีเขียว สุดท้ายก็ลดสีน้ำเงินครับ แล้วก็กลับมาเริ่มใหม่เหมือนเดิมนะครับ โคมไฟนี้ใช้ LED 3 สีครับ ใช้หลักการของพันวิทมอน โดยใช้ IC maga8 นะครับ ขอบคุณครับ